กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์และพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงเคียงอันที่รักและเคารพครับผมดรเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งนายกเทศมนตรีตำบลยางตลาด ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานประเพณีลอยกระทง ของเทศบาลตำบลยางตลาดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนในงานในงานนะครับมีการประกวดหนูน้อยนพมาศ ประกวดนางนพมาศที่สวยงามประกวดกระทงประกวดวัยชรารักษ์หรือผู้เฒ่าประกวด แอล จี บี ที หรือพวกเราเรียกว่ากระเทยสาวประเภทสองนะครับมีมวยมีหมอลำนะครับจุดไคลแม็กซ์อยู่ที่ ทุกคนที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ดี ดวงไม่ดีจะมามีพิธี สะเดาะเคราะห์เสริมดวงต่อชะตาเสริมบารมีนะครับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปโดยผมได้นิมนต์เกจิดังๆเก้าวัดนะครับเจ้าวัดเก้าวัดมาทำพิธีรับรองว่าพิธีนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วเราจะลอยกระทงพร้อมกันปล่อยโคมไฟสะเดาะเคราะห์พร้อมกันนะครับในวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบหก จะมีมวยมันๆให้ท่านได้ชม รวมทั้งวันที่ สิบเจ็ด จะมีหมอรำคณะใหญ่นะครับ วันนี้เราจัด สี่ วัน สี่ คืนครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมในนามพี่น้องชาวเทศบาลตำบลยางตลาดกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ มาเที่ยวงานเทศบาลตำบลยางตลาด ลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับรองสนุกแน่ครับขอบคุณครับ